สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติออกมาเตือนอดีตสส 12 รายด้วยการให้รีบยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินก่อนที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ทำหนังสือแจ้งอดีตสสจำนวน 12 ราย ที่ยังไม่ได้ยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.เพื่อให้แสดง รายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินภายในระยะเวลา 30 วัน ซึ่งหากเพิกเฉยทางปปช.ก็จะดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมด ส่วนการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของอดีตสสทั้งหมดในเบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติในบัญชีของบุคคลใด ซึ่งยังต้องรอการตรวจสอบในรายละเอียดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามสำหรับอดีตสส2รายที่เสียชีวิตแล้วคือ นายทองดี มนินสาร และพันเอกอภิวรรณวิริยะชัย จะต้องตรวจสอบว่าเป็นการเสียชีวิตก่อนที่จะครบกำหนดพ้นจากตำแหน่ง1ปีหรือไม่ ซึ่งหากเสียชีวิตหลังจากที่พ้นตำแหน่ง1ปีแล้ว ต้องให้ทายาทเป็นผู้ดำเนินการยื่นเรื่องแทน สำหรับอดีตสสที่ยังไม่ได้ยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินจำนวน 10 คน ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์คือนายชื่นชอบคงอุดม นายธีรพัฒน์พริ้งสุลกะ นายแพทย์บุรชัยสมุทรรักษ์ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยคือนายคมเดชชัยศิวามงคล จ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ พันตำรวจโทสุรทินพิมานเมคิน นายถาวรตรีรัตน์นรงค์ นางอุดมรัตน์อาภรณ์รัตน์ นายชันชัยชัยรุ่งเรือง อดีตสสของพรรคชาติไทยพัฒนา และนางพัชรินทร์มั่นปาน อดีตสสของพรรคประชาธิปไตยใหม่